Hello Test สวัสดีครับชาว YouTube พอดีได้ยินข่าวว่ามีอีเวนต์ใหม่นะฮะ Unshakled Event นะครับผม อีเวนต์เล็กๆนะฮะ ไม่ใช่ Collection Event นะครับ แต่ก็ skin เยอะพอสมควรเลยนะ เรามาเช็คอีเวนต์ใหม่กันหน่อยดีกว่านะฮะ เยี่ยมชมนะครับผมเหมือนเดิม เริ่มมาดูสายฟรีกันก่อนนะครับ ได้ ยี่สิบห้า Materials ได้ Strap for Cash นะครับผม Charm แล้วก็ได้ปืนอันนี้นะ The Multipass นะครับ โอเคนะใช้ได้เลย แล้วก็ Skin Seer Trap Dynamite โอเคใช้ได้นะ สวยดีนะครับ โอเค เราไปดูสายสุ่มกันบ้างดีกว่านะฮะ เริ่มมานะครับ Skin Bad Bot นะฮะ Pathfinder นะครับผมอ่าโจรสลัดนะ ใช่ไหมสไตล์นี้ ครับผม ต่อไปนะฮะ Machine Language Crypto นะครับ อืม ไม่รู้สินะ ผมว่า เอผมว่าเหมือนพยาบาล <laughs> ใช่ไหมนะครับผมเหมือนพยาบาลเลย ต่อไปนะฮะ Skins Quantum Collision นะครับผม มี คิว อาร์ code อีกแล้วนะฮะ เออ โอเคนะ แต่ทรงผมนี่ไม่รู้สิ ก็โอเคนะฮะ man bun ใช่ไหมอืม ต่อไป Slingshot Valkyrie ก็ใช้ได้นะครับผม โอ้ยเกมไปเลยอีกแล้วมีบาร์โค้ดอีกแล้วนะฮะ ใครรู้มันคืออะไรบอกผมทีนะครับ บาร์โค้ดอันนี้ อุ้ย install Minecraft version สองจุดสี่ศูนย์ โอเค <laughs> อยากทำเหมือนกันนะ คลิป Minecraft นะครับผม เกมที่มันดีเหมือนกัน โอเค ต่อไป Digging the Grave โอเค สไตล์แบบอวกาศนะ แต่ว่าก็ โอ้โหสองพันสี่แพงนะ ผมว่า Prison Pacifier สไตล์อวกาศเลยแหละนะฮะ อย่างนี้เลยนะครับผม แต่ผมว่ามันธรรมดาไปหน่อยนะ Pyromania เออ อันนี้สิ ผมชอบ ผมชอบ clean ดี สวยเลยแหละ ผมชอบสไตล์นี้แหละนะครับ ผมว่า clean clean สวยสุดละ ดูไม่เบื่อต่อไป Terminated Arno ก็มา โอเค นี่ไงแดงๆเลย Arno เลยนะฮะ แต่ว่าไม่รู้สิผมว่าสีฟ้า ดูเนาะไม่รู้สิไงไม่รู้ดูเหมือนปืนของเล่นไงไม่รู้นะฮะ มาดู epic กันบ้างดีกว่านะครับ Collateral Damage ม่วงมาเลยนะฮะ พี่ฟิวส์ของเรา โอเคนะ ใช้ได้เลย ต่อไป Death Row นะครับ โอ้โห หน้าตาแบบคนเหล็กมากๆ ธรรมดานะครับอันนี้ ต่อไป Desert Doctor นะครับ คุณหมอแห่งทะเลทราย ก็ใช้ได้นะ มีบาร์โค้ดทุกคนเลย Plum Juice เออเหมือน skin ฟรีเลยนะอันนั้น นี้ can't hold me เป็นสเปรย์นะ Doc on lock โอเค อันนี้เจ๋งดี Don't get on my bedside โอเค โดนจับนะอันนั้น Powerhouse นะครับ ระเบิดบังไค นี้ อ้าว Banner post อ๋อ โอเค โดนจับแล้วแหกออกมาได้นะ ทุกคนหนีออกจากคุกหมดเลยเหรออันนี้ <laughs> ทุกคนโดนจับ Let me ride เฮ้ย นี้สวยดี Usual suspect อ้าว โดนจับอีกแล้ว หรือผมพลาดรอรออะไรไปหรือเปล่านะช่วงนี้ Banner cell block นะฮะ Banner Opposition Research Remote Workstation โอเค System Glitch โอเค ต่อไป Detention Center Mercury Rising อันนี้ผมว่าสวยดี Solitary Confinement Static Overload นี่ก็เป็นพวก tracker นะครับ โอเค ได้เลย แพ็คนึงมันเท่าไหร่เนี่ยเอ Direct Unlock สี่ร้อยเหรอ ผมว่าแพงกันนะ น่าจะสามร้อยนะ Special Offers อ๋อ นี่นะฮะ ก็มีแล้วนะ อันนี้ก็ Ring Leader อันนี้บวกแพ็คนะครับ โอเคแหละ อันนี้สิบแพ็คเลย ได้ skin คุณพยาบาลคริปโตหรือคุณหมอก็ไม่รู้นะฮะ หมอภาคสนาม โอ้ยหกเก้าเลย Battle Pass ผม แล้วก็ Store ก็ไม่มีอะไรนะเอ้นี่ skin โปรดผมชอบมาก นี่ใครไม่รู้นะ อันนี้เป็น skin ของ Collection Event แรกเลยนะครับ สวยจริงนะฮะ อันนี้ซื้อกันได้นะถุงมือในเกมก็สวยเหมือนกันนะ นะฮะ ใครอยากผมรีวิวก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็อันนี้ก็ Ring Master Fuse สวยดีนะอันนี้ เฮ้ย ข้างในเป็นชุดสูทด้วยผมเพิ่งเห็น นี่มีโบด้วย เออ ต่อไปก็ Recolor ไม่มีอะไรนะ นี่ผมไม่มีสักอันเลย นะฮะอ๋อโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Unshakled Event นะฮะ ไม่รู้สิ ผมคิดอยู่อาจจะไม่เปิดก็ได้นะกล่องอันนี้นะฮะ แล้วก็เขามีโหมดนี่นะครับ โหมด Limited Time Flashpoint นะครับผม เป็นโหมดที่เขาเรียกว่ามีโดมอยู่นะฮะ ซึ่งเราเข้าไปแล้วเราก็จะ heal ได้ในนั้น heal auto นะครับ เหมือนพวกเกม Team Deathmatch ทั่วไปนะ แบบอยู่สักพักแล้วเลือดเต็มอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ว่าก็จะไม่มีของ heal ให้ในเกมนั้นนะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นอันนี้แหละนะฮะ เล่นต่อเลยนี่แหละ แล้วเดี๋ยวผมลงแยกคลิปให้ดูกันนะครับผม ทางออกอยู่ทางด้านล่างขวามือนะฮะ อย่าลืมป๊อปคอร์นด้วยนะฮะ เฮ้ยอย่าลืมโทรศัพท์ของทุกคนด้วยนะครับไว้เจอกันนะครับผม อุ้ย โอ้โห โอ้โห
Jesus Christ!
เจ้าช่วย โอ้โห ใครนี้ ใครนี้ G ใช่คนเมื่อกี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะผมให้ผมทำไงเนี่ยยิงมะ มา เอามือลงมา